ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับ บัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดคลองด้วยนะครับ ที่ดินนะครับจะลงจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ลงไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ จะลงไปประมาณห้าร้อยเมตร เราจะเลี้ยวซ้าย ตรงด้านหน้าเลยนะครับ ก็ จะห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็คือไฟฟ้าเราจะต้องต่อจาก ถนนลาดยางเส้นนี้ลงไปนะครับ แล้วถ้าตรงไปด้านหน้านี้นะครับ จะไปบ้านเขาขาดนะครับ บ้านเขาขาด นะครับ ไปเขาขาดไปที่สระแก้ว ไป ที่เขื่อนทิพดินจินดานะครับ หรือว่า ไป เขื่อนท่ากระบากก็ได้นะครับ ออกไปน้ำตกปางสีดานะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ แต่ที่ต้องการจะขายนะครับ เราจะลงด้านหน้าไปนะครับ แต่ถ้าเราออกไปด้านหลัง นะครับ เราออกไปด้านหลังเนี่ย จะไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสาม นะครับ จะเป็นถนนลาดยาง วิ่งออกไป ถนนสุวรรณศรนะครับ เส้นสามสามนะครับ ระยะทาง จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ สิบเอ็ดกิโลนะครับ นี่นะครับ จะไปออกตรงโรงเชือดเป็ดนะครับโรงเชือดไก่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมพื้นที่เลยนะครับ เราจะวิ่ง ลงจากถนนลาดยางไปนะครับ ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงที่นะครับที่ต้องการจะขาย โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับโฉนดสองใบนะครับ โฉนดสองใบรวมแล้วได้ สิบสี่ไร่สองงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปตรงข้ามกับ ร้านของชำตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ได้ปิดนะครับ นี่นะครับเราจะเลี้ยวลงตามถนนลูกรังเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะลงไปตามถนนเส้นนี้ นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เราจะวิ่งลงไปประมาณแค่สัก ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะถึงที่เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ ที่ดินตั้งอยู่บ้าน คลองมะไฟนะครับตำบล แก่งดินสออำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับตำบลแก่งดินสอนะครับอำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ด้านข้างนะครับ ระหว่างทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมี เนี่ยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ บรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ เราจะเข้าจากถนนสุวรรณศรเส้นสามสิบสามนะครับเข้ามา สิบเอ็ดกิโลนะครับก็จะถึงที่เลยนะครับคุณคุณที่รับสภาพ ที่ดินแนวนี้ได้นะครับก็ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งราคาไว้ก่อนนะครับ คุณคุณท่านใดที่ ที่ต้องการที่ประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จสองใบนะครับรวมแล้วได้สิบสี่ไร่ สองงานกับอีกแปดสิบ แปดสิบสี่ตารางวานะครับ ทางเจ้าของตั้งราคาขายยกแปลงนะครับเหมาเลยนะครับ สามล้านหกแสนบาทนะครับสามล้านหกแสนบาทก็ตกไร่ละสองแสน อ่านิดๆนะครับประมาณนั้น นี่นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเราลงมาประมาณสักห้าร้อยเมตรก็ที่ดินที่จะมองเห็น ตรงนั้นเลยนะครับที่เดินๆนะครับ แต่ถ้ามุมกล้องก็จะไกลนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้ว อ่า ใกล้มากเลยนะครับ ทางเส้นนี้เป็นทางสาธารณะนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่เลยคือ พอเราขี่ลงมาประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับ เราก็จะถึงที่นะครับที่ต้องการจะขาย เดี๋ยวบัตรจะขออนุญาตจอดรถตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับที่จะขายก็คือแปลงด้าน ซ้ายมือของบัตรเนี่ยนะครับ แปลงด้านซ้ายมือเลยนะครับก็คือแปลงสวนมันอย่างนี้เลย นะครับก็ ในระหว่างที่ดำเนินการนะครับ มารีวิวขายเสนอขายเนี่ยนะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับก็จะปลูกนะครับ จะปลูกมันไว้นะครับ นะครับถ้าขายได้ก็จะรื้อมันออกนะครับก็ มีเพื่อนบ้านมาหางุมหอยกันเต็มเลยนะครับเนี่ย นะครับ มาหางุมหอยกันเต็มเลย นะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถนิดนึงนะครับอยู่ตรงหน้าขวายนะครับ ตรงนี้บัตรเคยมารีวิวรอบนึงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องการที่จะขายนะครับราคาก็ ลดลงมาอีกแต่ก่อนนี้บอกไว้ไร่ละสองแสนหกนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพันประมาณนั้นแต่ตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือ ยกแปลง สามล้านหกแสนบาทนะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับขออนุญาตพาชมด้านล่างครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านตรงนี้เป็นลำรางนะครับเป็นคลองนะครับ ด้านข้างที่ตรงนี้มีการถมไว้นะครับประมาณสักหนึ่งงาน นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพลงมาจากถนนลาดยางนะครับ ลงมาเพียงแค่ ห้าร้อยเมตรนะครับ ประมาณนั้นมีทิวทัศน์วิวเขา เป็นที่เนินนะครับ อ่าอยู่ตรงหน้า เขื่อนกักน้ำนะครับ หน้าเขื่อนก็จะทำเป็นคลองไว้นะครับ เพื่อจะขี่รถข้ามไปข้ามมานะครับ ตั้งอยู่บ้านเกาะมะไฟนะครับ ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีนะครับ ตรงนี้ระหว่างตรงนี้นะครับจะจะเป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างอำเภอ นาดีกับอำเภอกบินบุรีนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขา ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ติดคลองนะครับ นี่นะครับ ลำรางเนี่ยนะครับอันนี้เป็นลำรางที่ผ่ากลางที่นะครับที่เราจะอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะติดสวนยูคาทั้งหมดเลย นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจนะครับ ดินก็เป็นดิน ทรายผสมลูกรังอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็ มีการเอาขี้ไก่นะครับมาลงนะครับแล้วก็ไถไว้ รอฝนตกก็จะยกล่องปลูก นะครับรอฝนตกแล้วก็ยกล่องปลูก อันนี้ไม่ได้ติดสัญญาเช่านะครับทางเจ้าของทำเอง นะครับทางเจ้าของได้ปลูกเอง มีทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างสวยเลย นะครับ สามล้านหกแสนบาทนะครับพร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ สิบสี่ไร่สองงาน กับอีกแปด สิบสี่ตารางวานะครับ ด้านนี้ก็ไปติดนู่นเลยนะครับ นี่ครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าตรงนี้เป็นที่เขางมหอยกันนะครับเป็นเขื่อน นะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะ แล้วก็เขียวๆเนี่ยคือคลองนะครับ แต่เส้นสีเหลืองๆเนี่ยคือโดยรวมรูปแปลงนะครับ จะมีสองสองฝั่ง แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะครับ แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองรวมกันแล้วได้สิบสี่ไร่สองงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ แต่มีลำรางเล็กๆนะครับผ่ากลางก็คือ อ่านี่นะครับโดยรวมรูปแปลงโดยรวมนะครับจะเป็นอย่างนี้ มีลำรางเล็กๆก็คือนี่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับมีลำรางเล็กๆอยู่ตรงกลาง มีข้อดีนะครับก็คือ มีทิวทัศน์วิวเขาติดคลองนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับอันนี้เขาขาดนะครับเขาเรียกเขาขาด แล้วก็ติดคลองนะครับหลักเขตหัวมุมด้านนู้นก็ถึงนู่นนะครับตามทาง ที่ใช้เที่ยวกันเองนะครับเนี่ย เป็นที่โคกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ตรงตรงกลางจะเป็น ลำรางเล็กๆนะครับฝั่งด้านทิศเหนือกับทิศตะวันออก ก็จะติดคลองด้วยนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย นะครับ ก็ให้บัตรมาช่วยรีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับก็จะมีตามเขตแดนเนี่ยนะครับ ทางเส้นนี้ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวนะครับทางเส้นนี้ก็คืออยู่นอกที่ นะครับของเราก็จะมีหลักเขต เนี่ยนะครับหลักปูน เป็นจุดเป็นจุดนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับตรงไปตามทาง นะครับ ไอ้ส่วนด้านฝั่งนี้นะครับก็ นี่นะครับตั้งแต่แนวทางลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็ยาวตามถนนสาธารณะตั้งแต่ตรงเนี้ย ยาวไปถึงอีกด้านหนึ่งเลย นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมพื้นที่ตรงนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก็ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโล เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว ระยะทางหนึ่งร้อย เก้ากิโลนะครับก็คือ ร้อยกับอีกเก้าโลนะครับ นี่นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ อ่าเป็น อาจจะไว้ทำเป็นบ้านสวนหรือทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนี่ยมีหลักเขตชัดเจนนะครับมีทุกจุดเลย นะครับเพราะว่าเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ ด้านนู้นนะครับจะถึงต้นไม้นะครับแล้วก็ ด้านนู้นจะติดคลองนะครับ ติดคลองยาวเลย มีเพื่อนบ้านนะครับโน่นอ่ะเพื่อนบ้านเป็นบ้านโมเดิร์น หลังสวยเลยนะครับเขาทำเป็นบ้านสวนนะครับคนละฝั่งคลองกับเรานะครับ ตอนนี้ก็มาปลูก พวก ไม้ป่าด้วยแล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับก็ปลูกไว้นะครับ นะครับของเขาอยู่ฝั่งคลองทางนู้นของเราอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ ต้องการทำ เป็นที่โคกหนองนาหรือว่าเป็น รีสอร์ทนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศยาม อ่าอันนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับมีชาวบ้านอะไรเขาก็อยู่รอบๆกันนะครับแต่มีข้อเสียก็คือต่อไฟลงมาประมาณสักห้าร้อยเมตร นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นี่นะครับเราออกไป จากมุมแปลงเนี่ยออกไปประมาณสักสี่ร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะถึงนะครับที่ ถนนลาดยางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ คุณคุณท่านใดที่ชอบอ่า บรรยากาศบ้านสวนนั่งมองทิวทัศน์วิวเขา ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีคลองน้ำ ยามหน้าน้ำเราก็ขุด ขุดเก็บกักของเราไว้ได้นะครับปลูก ทำรั้วลวดหนามไว้ปลูก เงาะปลูกทุเรียนปลูกมังคุด ได้หมดเลยนะครับ นู่นนะครับตั้งแต่ ไปจนถึงที่บัตรจอดรถนะครับแล้วมีเพื่อนบ้าน ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สิบสี่ไร่นะครับสองงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับ ขายยกแปลง สามจุดหก ล้านบาท นะครับหรือสามล้านหกแสนบาทเท่านั้นราคานี้พร้อมโอนทุกอย่าง จะต่อรองยังไงก็ลองมาคุย กับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของต้องการที่จะขายนะครับก็มาคุยได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่ สิบสี่ไร่ สองงานแปดสิบสี่ตารางวา ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ